สวัสดีมิตรรักธนภาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ มาฝากครับผมสรุปลงด้วยคำว่า GUARD นะครับผม ก็ คือขออนุญาตเริ่มที่ตัวหนังสือตัวแรกคือตัว G ก็คือ Good Mood นะครับผมก็คือว่าให้เราเนี่ย คือความเครียดเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันเนี่ยโดยเฉพาะตัว เอ็น เค cell หรือว่า Natural Killer Cell ซึ่งตัวเนี้ยคือเซลล์ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยฮะจะมีหลายตัวอยู่นะครับผมตัวเนี้ยก็เป็นพระเอกเหมือนกันในการที่เขาจะแบบเหมือนทำลายเซลล์แปลกปลอมหรือว่าเซลล์ที่แบบเหมือนเริ่มจะกลายพันธุ์ในร่างกายนะครับผมคือเขามีงานวิจัยว่าถ้าเกิดความมีความเครียดสี่นาทีประสิทธิภาพของตัว เอ็น เค cell เนี่ยเขาจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงนะครับผมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดก็มีผลค่อนข้างเยอะเลยก็จะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดถึงเรื่องของความเครียดมีความเครียดฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยเขาจะทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงซึ่งก็ก็เลยเป็นผลต่อเนื่องมาจากอันนี้ฮะก็คือว่าถ้าเรามี good mood ก็คือมีอารมณ์ที่ดีหรืออย่างน้อยก็คือแบบมีความเครียดน้อยเนี่ยคือภูมิคุ้มกันเราก็จะทำงานได้ดีนะครับผม ตัวที่สองก็คือ ยู วี นะครับผม ยู วี ก็เป็นที่เป็นที่ทราบกันว่าคือ ร่างกายเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้เมื่อเมื่อโดนแสงแดดนะครับผมตัววิตามินดีเองเนี่ย ในทางงานวิจัยตอนนี้มีประโยชน์มากเลยในเรื่องของการส่งเสริมภูมิคุ้มกันจริงๆคือวิตามินดีเนี่ยเขาดูแลหลายอย่างในร่างกายมากเลยครับผมแล้วก็คือเขามีตัวรับอยู่ที่ตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยเขามีตัวรับวิตามินดีอยู่คือถ้าเรามีวิตามินดีที่ปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยคือเขาจะไปกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยแบ่งตัวและทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมอันนี้ก็รวมถึงว่าก็คือเหมือนกับอยากให้เราแบบเหมือนถ้าอยู่ห้องอยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้ออกไปแบบสูดอากาศบ้างโดนแสงแดดบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะมีการแบบแลกเปลี่ยนอากาศแลกเปลี่ยนออกซิเจนแล้วก็เหมือนได้รับแสงมาสังเคราะห์วิตามินดีเพิ่มขึ้นนะครับผม ตัว A ก็คือคำว่า active ครับผมต้องต้องเรียนว่างี้ครับผมคือร่างกายเราเนี่ยคือเอ่อการซ่อมแซมต่างๆเนี่ยจะใช้ระบบท่อครับผมตัวปั๊มของท่อเนี่ย <coughs> มีอยู่สองตัวนะครับผมคือปั๊มแรกก็คือปั๊มที่หัวใจก็คือเป็นการปั๊มเอาเลือดแดงเนี่ยหรือเลือดที่ดีเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆหรือมันเป็นการเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับผมให้ส่วนต่างเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วเวลาที่ทำงานเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีของเสียของเสียเนี่ยก็จะใช้ปั๊มอีกอันนึงเขาเรียกว่าปั๊มกล้ามเนื้อนะครับผมซึ่งกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเป็นการปั๊ม เลือดที่เราใช้งานแล้วเนี่ยให้กลับมาฟอกที่ปอดนะครับผมแล้วก็ ส่งกลับมาที่หัวใจแล้วก็ส่งไปเลือดแดงไปเลี้ยงใหม่เพราะจริงๆแล้วปั๊มเนี่ยมีสองตัวมีปั๊มที่หัวใจกับปั๊มที่กล้ามเนื้อนะครับผมก็คือถ้าสมมติเรานั่งนานๆหรือทำงานนานๆหรือแบบอะไรเงี้ยอยู่ในท่าเดิมนานๆเนี่ยอยากให้มีการ active ก็คือแบบสักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายบ้างนะครับผมก็อาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปหาอะไรทานหรือว่า จะเดินลุกขึ้นมาแกว่งแขนสะบัดขาอะไรเงี้ยฮะก็คือพวกเนี้ยก็มีการใช้กล้ามเนื้อก็จะมีการปั๊มเอาส่วนที่แบบเหมือนใช้ของเสียที่ใช้งานแล้วเนี่ยกลับมาฟอกแล้วก็จะได้ส่งของดีไปใหม่นะครับผมก็เลยอยากให้แบบเหมือน active ก็คือแบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายบ้างนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยให้เหมือนเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับผม ตัว R ก็คือ R ก็คือ rest นะครับผมก็ rest เนี่ยก็คือความหมายก็คือให้เรามีการพักนะครับผมพักเนี่ยจริงๆแล้วก็เอาที่สะดวกนะครับผมพักจริงๆก็คือขอแบ่งเอาเป็นแบบตามประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับผมตาหูจมูกลิ้นกายและใจอะไรเงี้ยห้าและหกข้อนี้ครับผมตาก็อาจอย่างเช่นก็อาจจะแบบเหมือนว่าเราอยู่หน้าคอมนานๆเนี่ยก็อาจจะแบบมองไปที่สีเขียวๆบ้างมีงานวิจัยว่าสีเขียวเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะครับผมมองไปไกลๆแล้วก็มองไปที่สีเขียวๆพวกเนี้ยก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะครับผมจมูกเองเนี่ยตาหูหูก็คืออาจจะแบบฟังเสียงเพลงแบบเหมือนเพลงแบบเบาๆเพลงแบบเอาเพลงที่เราชอบแล้วก็ดนตรีเบาๆก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะครับจมูกก็เป็นเรื่องของกลิ่นเนาะก็เป็นกลิ่นเรื่องของชาคาโมไมล์กลิ่นลาเวนเดอร์หรือว่าจะเป็นกลิ่นอะไรที่เราชอบก็จะมีผลทำให้เราผ่อนคลายเหมือนกันนะครับผมลิ้นก็อาจจะแบบเหมือนเนี่ยเอาไปหาของหวานทานหรือว่าอะไรสักหน่อยนึงนะครับผมก็เหมือนช็อกโกแลตก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยคือก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กายเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องของสัมผัสร้อนเย็นอย่างเช่นอาจจะแบบแช่น้ำอุ่นหรือแช่เท้าในน้ำอุ่นอะไรพวกนี้ฮะก็ผ่อนคลายขึ้นใจเนี่ยคือการที่ใจจะมีพลังเนี่ยคือใจต้องโฟกัสอยู่ที่จุดเดียวก็คือว่าจริงแล้วที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการทำสมาธิหรือว่าเจริญสติอะไรเงี้ยครับผมวิปัสสนานะครับผมหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือการพักที่ดีที่สุดก็คือว่าเข้านอนให้เร็ว <laughs> ครับผมจริงคือการเข้านอนที่เร็วเนี่ยก็คือจะเป็นการตัวที่ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันและก็ซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายได้ดีที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายก็คือตัว D นะครับผม D เนี่ยคือ Diet ก็คือจริงๆเป็นหัวข้อที่อยากจะมาคุยวันนี้ว่าจริงแล้วเนี่ยคืออาหารที่อาจจะพอช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันได้คืออยากให้ทราบว่าพื้นฐานร่างกายคนเราเนี่ย เอ่อ พี เอช หรือว่าค่าความเป็นกรดเป็นด่างในเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ ครับผมซึ่งก็คือค่าความเป็นกลางก็คือเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดก็คือเป็นกรดนะครับผมมากกว่าเจ็ดก็คือเป็นเป็นด่างนิดๆคืออันเนี้ย เจ็ดจุดสี่ ก็คือแสดงว่าเอ่อภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยทำงานได้ดีที่ภาวะที่เป็นด่างนิดๆนะครับผมอาหารที่เพิ่มความเป็นด่างในร่างกายเนี่ยก็จะช่วยทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมอาหารที่เพิ่มความเป็นด่างเนี่ยก็คือเป็นอาหารตระกูลที่มีเกลือแร่มีพวกแบบแร่ธาตุมีเกลือแร่นะครับผมก็คือเป็นอาหารที่ได้จากพวกแบบเหมือนพืชที่มีหัวอยู่ในดินอย่างเช่นเผือกมันอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าจะเป็นพวกน้ำแร่หรือจะเป็นพวกแบบผักผลไม้พวกเนี้ยฮะก็คือพวกเนี้ยก็คือจะเพิ่มความเป็นด่างในร่างกายคือความเป็นด่างเนี่ยก็ช่วยทำให้เหมือนกับเซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็มีงานวิจัยอันนึงนะเขาบอกว่าตัวไวรัสเองเนี่ยก็คือเขาจะ ติดแล้วก็แบ่งตัวได้ดีในภาวะที่ พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า ซึ่งก็คือเป็นกรดนิดๆครับผมคือถ้าร่างกายเรามีความเป็นด่างเนี่ยโอกาสที่ไวรัสจะติดแล้วก็แบ่งตัวและแพร่เชื้อเนี่ยก็จะน้อยลงไปนะครับผม ก็ <laughs> แล้วก็คือถ้าสมมติใครอยากทานแบบเป็นพวกแบบวิตามินหรืออาหารเสริมเนี่ยก็มีงานวิจัยว่าวิตามิน B C และก็ D เนี่ยแล้วก็อาจจะมีพวกสังกะสีนะครับผมที่อาจจะพอช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเราได้ในช่วงนี้นะครับผม ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับผม <laughs> ก็ อยากให้ทุกคนก็แบบเหมือนดูแลเรื่องของกาดเนี่ยฮะมีห้าข้อเนี่ยครับผม G U A R D เนี่ยนะครับผมก็จะช่วยทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับมีอะไรที่ดีและเป็นประโยชน์ก็จะมาแชร์แบ่งปันเพิ่มเติมนะครับผม ด้วยรักและปรารถนาดีนะครับ ขอบคุณครับ